สวัสดีครับ ร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับบ่วงต่อไก่นะครับ บ่วงต่อไก่ป่านะครับ จะมีสองแบบนะครับ จะเป็นบ่วงเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ อ่าพันหลักนะครับ พันหลักตรงนี้นะครับ จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นสีน้ำตาล อ่าหลักของมันจะเป็นหลักกาวาไนท์นะครับ กาวาไนท์สเตนเลสนะครับ อ่าสายเอ็นสายเอ็นนะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกตัวล็อกขานะครับ ห่วงเลขแปดจะเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงเลขแปดจะเป็นห่วงทองเหลือง พร้อมรังเก็บงามๆหนึ่งอันนะครับ พันหลักสีน้ำตาลนะงานละเอียดเลยนะครับ งานละเอียดเลย พันหลักสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้สามสิบเอ็ดหลักนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นห่วงผีเสื้อนะครับ หลักเดียวนะครับ จะมีห่วงสองข้างนะครับ พันหลักสีน้ำตาล หลักกาวาไนท์นะครับ สายเอ็นสีน้ำตาลนะครับ ห่วงเลขแปดเป็นห่วงตัวตัว S เหมือนเดิมนะครับ ตัว S นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ยี่สิบหลักนะครับยี่สิบหลักสี่สิบบ่วงครับ ห่วงผีเสื้อนะครับ เชือกผูกขาไก่นะครับ ก็มีนะครับ เชือกผูกขาไก่แบบถักทั้งเส้นนะครับ เอาสี่เส้นมาถักกันนะครับ เส้นละร้อยนะครับ อ่าตอดตอดเป่าเสียงตัวเมียนะครับ อันละร้อยนะครับ หลักไก่หลักสเตนเลสหัวไม้นะครับ ก็มีขายนะครับร้านบังดุล ใครสนใจนะครับ สอบถามราคาได้ครับ โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด นะครับ หรือว่าจะเข้าไลน์ก็เบอร์โทรเลยนะครับ งานละเอียดแน่นอนครับ งานสวยนะครับ สามสิบเอ็ด หลักนะครับ ติดต่อได้กับร้านบังดุลนะครับ เบอร์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ